รุมประณามกองทัพพม่าเหี้ยมจัด โจมตีทางอากาศใส่โรงเรียนในสกาย ดับอื้อเจ็บระนาว รัฐบาลเงาพม่า เผยข่าวสุดสะเทือนใจค่ะ กองทัพรัฐบาลทหารพม่า โจมตีทางอากาศใส่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในเขตควบคุมของฝ่ายค้าน ส่งผลให้มีเสียชีวิตอย่างน้อย สิบเจ็ด ราย และบาดเจ็บอีก ยี่สิบ รายค่ะ รัฐบาลเงาพม่าหรือเมียนมา ประณามกองทัพรัฐบาลทหารพม่าหรือเมียนมาหลังโจมตีทางอากาศใส่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในเขตควบคุมของฝ่ายค้านค่ะ แม้จะมีประกาศหยุดยิงชั่วคราวหลังเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อปลายมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยโรงเรียนดังกล่าวตั้งอยู่ในเมืองเดปายินจังหวัดสกาย ทางตอนกลางของเมียนมา ห่างจากเมืองมัณฑะเลย์ราว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และใกล้จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ฝ่ายค้านพม่าชี้ รัฐบาลทหารทิ้งระเบิดโรงเรียน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเจ็ด ราย นายเนโพลัสโฆษกของ เอ็น ยู จี กล่าวว่าจากข้อมูลที่มีตอนนี้นะคะ มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเจ็ด ศพ และมีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบ คนค่ะ โดยตัวเลขอาจพุ่งสูงขึ้น เพราะยังมีผู้เสียหายจากแรงระเบิด ทั้งนี้นับตั้งแต่การรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กองทัพใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงอย่างโหดเหี้ยม เมียนมาก็ตกอยู่ในสภาวะสงครามกลางเมืองฝ่ายกองทัพต้องเผชิญกับแรงต้านจากกองกำลังชาติพันธุ์และกลุ่มติดอาวุธฝ่ายต่อต้าน ซึ่งร่วมมือกับ เอ็น ยู จี จนทำให้หลายพื้นที่หลุดจากการควบคุมค่ะ ด้านโฆษกของรัฐบาลทหารปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นต่อกรณีนี้เมื่อสำนักข่าวรอยเตอร์ติดต่อขอสัมภาษณ์เพียงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ค่ะ กองทัพเมียนมาเพิ่งประกาศขยายระยะเวลาหยุดยิง หลังแผ่นดินไหวออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ โดยอ้างว่าเพื่อสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นท่าทีที่ดูจะสอดคล้องกับกลุ่มติดอาวุธฝ่ายค้านหลายกลุ่มค่ะ ที่ประกาศหยุดยิงก่อนหน้านั้น แต่ในความเป็นจริงนะคะ กลับมีรายงานการทิ้งระเบิด และการโจมตีด้วยปืนใหญ่จากฝ่ายทหารในหลายพื้นที่ทั่วเมียนมาก่อนหน้านี้นะคะ มีรายงานว่ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมายังโจมตีและทิ้งระเบิดในหลายพื้นที่ ท่ามกลางวิกฤตแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดในภาคสกายหรือสกายค่ะ ทางตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาก่อนเกิด อาฟเตอร์ช็อค ตามมาหลายระลอก ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ รายบาดเจ็บ สามพั พันสี่ร้อยแปด รายค่ะ ยังสูญหาย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย อาคารบ้านเรือนกว่า สองพันเก้าร้อย หลัง ได้รับความเสียหาย ถนน สามสิบ สายแตกแยกทรุดตัว และสะพานอีก เจ็ด แห่งพังถล่มค่ะด้านองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะคะ กล่าวถึงการโจมตีดังกล่าวว่าน่าขุ่นเคืองอย่างยิ่ง และไม่สามารถยอมรับได้ค่ะ นายทอมแอนดรูนะคะ ผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติ เกี่ยวกับสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเมียนมา เปิดเผยนะคะว่าเรื่องเหลือเชื่อที่กองทัพยังคงทิ้งระเบิด ในขณะที่หลายฝ่ายพยายามช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากแผ่นดินไหว พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลทหาร ซึ่งยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนมากกว่า สี่ ปี หยุดปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดค่ะ ใครก็ตามที่มีอิทธิพลต่อกองทัพจำเป็นต้องเพิ่มแรงกดดัน และทำให้ชัดเจนว่าสิ่งนี้ไม่สามารถยอมรับได้ ผมเรียกร้องให้คณะทหารหยุดปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดโดยสำนักข่าว บี บี ซี Burmese นะคะ ยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิต เจ็ด ราย จากการโจมตีทางอากาศในเมืองเนืองโช จากตอนเหนือของรัฐชานค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ตามเวลาท้องถิ่นไม่ถึง สาม ชั่วโมงหลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ขณะที่กลุ่มติดอาวุธเรียกร้องประชาธิปไตย ระบุว่ามีการโจมตีทางอากาศในเมืองช่องอู ภาคสกาย ซึ่งเป็นศูนย์กลางแผ่นดินไหว นอกจากนี้ยังมีรายงานการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยด้วยค่ะ